โควิดสายพันธุ์ใหม่ติดง่ายแพร่กระจายเร็วใกล้ตัวกว่าที่คิด ใครที่คิดว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันดี สายพันธุ์ XEC จะต้องทำให้คุณคิดใหม่ค่ะ ข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณระบุว่ามีผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลจากโควิด มากกว่าปีที่แล้วสัปดาห์ละ ห้าพัน กว่าราย และมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ อัตราผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่รุนแรง แต่อัตราการแพร่กระจายเร็วกว่าเดิมและแพร่กระจายได้ทุกที่โดยที่ไม่มีใครรู้ แม้อัตราการตุยเย่จะต่ำกว่าปีก่อนๆ แต่ก็มีผู้ตุยเย่จากสายพันธุ์ XEC ไปแล้วค่ะ แม้ว่าจะไม่รุนแรงแต่ก็ไม่ควรประมาท ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนใช้ชุดตรวจกันค่ะ แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงยอดผู้ติดเชื้อด้วย แต่เชื้อร้ายก็ยังอยู่กับเรานะคะ วัคซีนที่มีอยู่ที่อ้างอิงจากสายพันธุ์เดิมเนี่ยจะไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์ XEC นี้ได้ค่ะ ก่อนออกจากบ้านน้ำพึ่งแนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นการป้องกันที่ง่ายที่สุด สามารถป้องกันการติดเชื้อและแพร่เชื้อได้อย่างดีเลยค่ะ ใครที่มีอาการรีบใช้ชุดตรวจตรวจนะคะ ถึงเชื้อสายพันธุ์นี้จะไม่รุนแรงแต่ก็สามารถลงปอดได้ค่ะ อยากทราบข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ